รณีและสงกรานต์เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ มีชาวเน็ตจำนวนมากได้ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนดังอย่างแมทภีรนีย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าอดสงสัยไม่ได้เมื่อสงกรานต์เตชะณรงค์ลงภาพวันเกิดที่ผ่านมาพร้อมกับครอบครัวสุดอบอุ่น แต่ดันไร้เงาหวานใจนางเอกดังอย่างแมทภีรนีย์มาร่วมงานในครั้งนี้ หลายคนเลยสงสัยว่าสาวแมทนั้นหายไปไหนหรือยังไม่กลับจากต่างประเทศกันแน่ค่ะ นอกจากนี้ยังไม่มีภาพความหวานฉลองวันเกิดหรืออวยพรย้อนหลังเหมือนอย่างที่ผ่านมา จนหลายคนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดชาวเน็ตก็พบว่าสาวแมทภีรนีย์ไม่ได้หายไปไหนเจ้าตัวยังโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ร่วมกับเพื่อนๆอยู่ โดยในภาพและคลิปดังกล่าวจะเป็นการเที่ยวร้านหรูแห่งหนึ่งในย่านเอกมัย โดยในคลิปที่ลงมีภาพของไฮโซโพกประธานวง ที่ขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนเวทีในร้านนั้นอีกด้วย